สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Ang Ankh Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ด ที่ได้มาจากโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะ ที่ทางหน่วยงานราชการเขาแจกนะคะ ก็ได้มาหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้เม็ดพริกนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาว อันนี้ถั่วฝักยาวเหมือนกันแต่เป็นถั่วฝักยาวสีม่วง เราจะเพาะหมดทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอัญชันนะคะ อัญชันนี้อยากปลูกมานานแล้ว อยากได้ดอกเขา ส่วนอันนี้เมล็ดอะไรนะเนี่ยโดนบังไปหมดแล้ว อ้อ ผักบุ้งจีนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเพาะด้วยกันในถาดไข่นะคะ เพราะในถาดไข่อ่ะมันจะดีตรงที่เวลาที่ต้นเขาขึ้นแล้วอ่ะ แล้วกระบะยุ่ยเราก็สามารถยกทั้งกระบะเนี่ย แบบเลาะเอาแต่ละต้นน่ะใส่กระถางได้เลย แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้คือผักคะน้า แต่ว่าไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร เอามาจากที่บ้านเป็นคะคัน อ่า เป็นผักที่เป็น อ่า ไม่ใช่ผักคะน้าผักกาด เป็นผักที่มีกลิ่นคล้ายๆกับวาซาบิ อร่อยมาก จะลองมาปลูกดูนะคะวันนี้ ขั้นตอนแรกเลยเราก็เอาดินนะคะ ใส่นี่ก่อนเลย ดินที่เราผสมไว้แล้วเนาะ นี่มันจะเป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้นะคะ เราใช้ถาดไข่มันช่วยลดขยะ แล้วก็มันเป็นกระดาษนะคะ มันก็สามารถซึมซับน้ำได้ดีนะคะ เจ้าแกงเปอะขยันถูจังเลย แหม ถูเก่ง นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ให้เต็มหลุมเป็นดินที่ผสมมูลไส้เดือนแล้วก็ใบก้ามปูนะคะ เอาแบบง่ายๆเลย เราแบบไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากสำหรับการนี่เราก็ใช้ดินปลูกปกติเลยนะคะ ถูเสร็จหรือยังเนี่ยคะ แกงเปิด เอาเตรียมถาดเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวเวลาปลูกค่อยมาคิดอีกทีนึง เพาะไปก่อน โอ้ยแกงเปิดอืม โอเค เก็บเศษใหญ่ๆออกก่อน อืม อ่ะ ราดน้ำสักหน่อย ให้มันชุ่มชื้น ให้มันแบบจับตัว อ่า เราจะเริ่มจากผักกาดนี้ก่อนแล้วกัน ผักกาดสักอย่างที่ไม่มีชื่อ คือไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แต่อร่อยมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้ว่า น้องมีชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะว่านี่กินแล้วไม่รู้ว่าชื่ออะไร Ang Ankh กินแล้ว Ang Ankh ก็ถามไปแล้วแหละ แต่ลืม อืม ใส่ไปเลย อืม อืม เหลืออีกหลุมเดียวเอง หมดซะแล้ว อืม ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าหลุมนะคะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวสีม่วง เพาะให้หมดเลย เดี๋ยวถ้าขึ้นก็ไปแจกเขาเอาแล้วกันเนาะ ปลูกน่าจะไม่หมดอ่ะ ถั่วฝักยาวสีม่วง หลุมละสองเม็ดไปก่อน โอ้ยเม็ดใหญ่ นี่ค่ะ สองสามเม็ดแล้วกัน เดี๋ยวกระถางไม่พอ เออ จริงๆถ้าเพาะหมด ตะกร้านี้ไม่พอ เอ้ย กระถางนี้ไม่พอเลยนะ นี่น่าจะไม่ขึ้น พอก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ย เอาให้เต็มแถวไปเลยแล้วกัน ดูดิ คนอะไรคุยกับตัวเองไม่จบ สองมั่งสามมั่งแล้วกันเนาะ แตงเปิดจะช่วยปลูกเหรอ เดี๋ยวเราเอาดินมาโรยข้างบนอีกแล้วกันเนาะ อันนี้สาม กันเหนียว เราจะได้ขึ้นทุกหลุม เป็นสองสองแล้วกัน สองกับสอง อืม อืม อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ถั่วฝักยาว โอ้ย มีนิดเดียว ปลูกไปเลย หมดนี่เลย ปลูกติดกัน จะแยกออกไหม แยกออกแหละ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ถั่วฝักยาว เอาป้ายมาตั้งก่อน ถั่วฝักยาว อืม ถั่วฝักยาวเริ่มอย่างนี้ ถั่วฝักยาวสีม่วง เริ่มจากอันนี้ อืม กันเปอร์เงี้ยว เท่าไหร่หนึ่งสองสามอ่ะต่อไปพริก โอ้ยเยอะเกิน หลุมไม่พอ พริก อืม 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 โอเค เอาพริกอยู่นี่ อืมตรงนี้ เหลืออันนี้เหลืออัญชัน อืม อัญชันปลูกให้หมดเลย อัญชันเริ่มตรงนี้ อัญชันไพลินนี่เขาสีอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แกงเปิดเธอจะกินอะไร เธอจะมากินอะไรตรงนี้ อืม อืม สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง อืม โอเค แล้วก็ผักบุ้งจีน เหลือกี่หลุม นี่อย่างนี้อย่างหนึ่งสองสามสี่เหลือสี่ สามหก เก้า โอเค สี่หลุม สามเม็ดสี่เม็ดก็ใส่ไป แต่มันก็แค่ต้นสองต้นเองนี่นะ อืมอืม อืม โอเค ครบ อุ้ย เรารดน้ำไปมันยุ่ยแล้วอะ ยังไม่ทันโตเลยอะ ทำผิดหรือเปล่าเนี่ย ครั้งแรกเหมือนกัน ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ปึ๊บ โรยดินสักหน่อย แล้วเดี๋ยวจะพาน้องไปนอน เก่งเปิดลบ อืม โรยดินเพิ่มแล้วนะคะ เสร็จเป็นอันเสร็จ โอเค เดี๋ยวเราพาน้องไปนอนในที่มืดนะคะ เอ้ย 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 อ๋อ รู้ละ ต้องไปเอาพลาสติกมาลอง เอ้ย อืม แล้วก็เอาน้องไว้ อย่างนี้ละกัน จะได้ยกง่ายๆ ไม่งั้นยุ่ยหมด นี่ โอเคเลย อ่า รดน้ำก่อน โอเค พาน้องไปนอนได้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เออ อ่าพาน้องเข้าห้องนอนนะคะ เรียบร้อย